ฉันก็มีรางวัลให้
ว่าตั้งแต่รับยายจันเจ้าเข้ามาอยู่ที่เนี่ย บ้านเรามีอะไรแปลกๆขึ้นทุกวัน
เด็กคนนี้นั่นแหละมันมีวิญญาณตามถ้าไม่รีบไล่ไปบ้านนี้ฉิบหายแน่
มันหล่นไปข้างในเนี่ยเข้าไปดูสิ
อีแก นี่แค่สั่งสอน
มันเหมือนวนมาที่เดิมเลยอะ
เทพกลับมาเถอะค่ะ
สตรีมแล้วที่ monomax เท่านั้น